ผมจะเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกก็คือแนวคิดในการทำเงินแบบจับเสือมือเปล่า โดยกว้างๆเนี่ยนะครับว่าทำยังไงได้บ้าง ปกติแล้วถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะทำเงินแบบจับเสือมือเปล่า จับเสือมือเปล่าในที่นี้ก็คงจะหมายถึงทำเงินโดยไม่ต้องใช้เงินทุนใด ๆ เลย หรือหากต้องใช้ก็ใช้ในลักษณะเป็นเหยื่อล่อปลาใหญ่ ใช้เหยื่อเล็กๆเนี่ยนะครับล่อปลาใหญ่ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วแนวคิดในการจับเสือมือเปล่ากว้างๆโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ มันทำได้ทั้งเป็นแบบการลงทุนระยะยาวก็ได้ เรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยกินเป็นกระแสเงินสดเป็นระยะยาวมาเรื่อยๆ โดยไม่ต้องลงเงินใด ๆ กับอีกแบบหนึ่งก็คือกินในรูปกำไรจากการขาย เรียกว่าเป็นการเก็งกำไรสั้นๆนะครับความจริงมันทำได้สองรูปแบบแต่รูปแบบที่นิยมกันมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นๆ เพราะว่ามันทำแล้วเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างจะน้อย แล้วทำได้มากรอบด้วยนะครับ ปกติแต่เดิมมาเนี่ยนะครับการเก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยจะพึ่งพิงการเดาการคาดการณ์การปั่นข่าวกันเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นผลให้เนี่ยนะครับการธุรกรรมนี่มันมีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง แต่แนวคิดในการจับเสือมือเปล่าหรือทำกำไรสั้นๆ แบบจับเสือมือเปล่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนแนวคิดหันมาพึ่งพิง เทคนิคการบริหารจัดการเข้ามาช่วย และเทคนิคทางการเงินหลายๆอย่างเนี่ยเลยเป็นผลทำให้มันมีความเสี่ยงน้อยมากแทบจะผมบอกว่า ทั้งที่เป็นงานเก็งกำไรหรือทำเงินสั้นๆ แบบเก็งกำไรแท้ๆเนี่ยนะครับแต่มีความเสี่ยงเนี่ยกลับจะน้อยกว่าการลงทุนด้วย ซึ่งเราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยนะครับ จะมาลองดูว่ากลไกมันจะทำยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาพวกเรามารู้จักนิดหนึ่งว่าแนวคิดกว้างๆเนี่ยนะครับในการที่เราจะจับทำเงินแบบจับเสือมือเปล่า ถ้าทำธุรกิจขึ้นมาหรือธุรกิจใด ๆ ขึ้นมาสักอย่างถ้าคิดจะจับเสือมือเปล่าเนี่ยมันมีช่องทางในปัจจุบันอะไรได้บ้างนะครับ เท่าที่ผมค้นคว้ามาเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 7 ช่องทางหลักๆ ด้วยกัน ในการที่คุณจะทำธุรกิจแบบจับเสือมือเปล่าขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับที่ถือเป็นเทคนิคในการจับเสือมือเปล่าที่นิยมทำกันมานาน แล้วในปัจจุบันทำกันมากก็คือใช้เป็นเรียกว่า pre-order นะครับ pre-order คืออะไรครับ ก็คือ pre-order ก็คือรับออเดอร์จากลูกค้ามาก่อน แล้วค่อยสั่งซื้อสินค้ามาจัดส่งให้หรือค่อยผลิตให้นั่นเอง การมีออเดอร์ลูกค้ามาก่อนเนี่ยนะครับ มันเท่ากับทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีความเสี่ยงใด ๆ มีลูกค้าก่อน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เราผลิตสินค้าเราค่อยหาลูกค้า ผมยังคิดว่าเทคนิคแบบนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง เพราะนั้นวิธีถ้าคุณจะจับเสือมือเปล่าแบบไม่มีความเสี่ยงเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือหาลูกค้ามาก่อน เรียกว่าเกิดเป็นการ pre-order ให้ได้ออเดอร์มาก่อนนั่นเอง แล้วคุณถึงค่อยหาสินค้ามาจัดส่งให้เขาหรือผลิตสินค้าเนี่ยมาสนองตอบสิ่งที่มันมีอยู่นะครับ ซึ่งแนวคิดเนี่ยนะครับที่เราจะ apply แล้ว apply แนวคิดนี้มาค่อนข้างจะมากทีเดียว อีกวิธีที่ 2 ในการจับเสือมือเปล่าที่นิยมทำมาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรียกว่า day trade day trade ก็คือเป็นการซื้อขายในวันเดียวกัน ผลของการซื้อขายในวันเดียวกันก็คือการชำระราคาก็จะใช้ส่งผลในการชำระราคาเนี้ยชำระได้เฉพาะส่วนต่างแค่นั้น ผมยกตัวอย่างคนที่จับเสือมือเปล่าแบบ day trade ที่เห็นได้ชัดในบ้านเราที่ทำมันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือพวกซื้อขายหุ้นนะครับที่หน้ากระดานนะครับ ซื้อช่วงบ่าย ซื้อช่วงเช้าขายช่วงบ่าย ผลที่ตามมาก็คือเวลาคุณชำระราคา คุณชำระเฉพาะส่วนต่างแค่นั้น สินค้าทั่วไปก็สามารถทำแบบหุ้นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณซื้อขาย ในเวลาเดียวกันเกิดขึ้นที่เรียกว่าในวันเดียวกันเป็น day trade เนี่ยนะครับ การชำระราคาคุณได้ชำระเฉพาะส่วนที่เป็นกำไรหรือส่วนที่ขาดทุนก็จะเป็นผลทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องลงเงินใด ๆ ลงไปเลยนะครับ รูปแบบที่ 3ที่เป็นทางเลือกที่ทำได้ในปัจจุบันก็คือเป็นเสือนอนกินในธุรกิจเครือข่าย คือจะสังเกตได้ชัดว่าธุรกิจ MLM เนี่ยนะครับหรือธุรกิจขายตรงต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวอย่างเป็น format ชั้นดีเลย ถ้าคุณมีลูกข่ายเพียงพอเนี่ยนะครับ คุณสามารถกินอยู่ได้อย่างสบาย เพราะว่าพึ่งพิงจากลูกข่ายของคุณพึ่งพิงจากยอดขายที่เกิดขึ้นตามมานะครับ รูปแบบที่ 4 ที่นิยมทำมันที่เป็นทางเลือกทำได้ในปัจจุบันก็คือ เป็นผู้รับทำงานหรือดำเนินการให้นะครับ ก็คือรับทำงานแล้วคิดค่าบริการนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะครับ ก็เป็นนายหน้า นายหน้าเนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ชัดว่าคุณรับเป็นหาผู้ซื้อให้ การรับหาผู้ซื้อให้ก็จะส่งผลทำให้คุณ ถ้าคุณหาได้เสร็จ คุณก็จะสามารถคิดค่าบริการได้นั่นเองนะครับ รูปแบบที่5เนี่ยเป็นรูปแบบแนวคิดใหม่ที่เกิดขึ้นมาในระยะหลังๆเนี่ยนะครับ เรียกว่า crowdfunding crowdfunding เนี่ยนะครับก็คือเป็นการเสนอไอเดียเนี่ยนะครับในรูปของโครงการลงทุนเนี่ยไประดมทุนในโซเชียลเน็ตเวิร์กแทนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโครงการดีๆเนี่ยคุณอาจจะเสนอนำขึ้นไปขอระดมทุนกับคนที่อาจจะเป็นคนที่สนใจหรือคนที่อยู่ ในสังคมของที่เป็นสังคมอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยนะครับระดมทุนเขาอาจจะมาร่วมลงทุนได้นะครับ ปัจจุบันในบ้านเราเนี่ยเริ่ม เกิดแนวคิดอย่างนี้เข้ามาทำพอสมควรในอเมริกาเนี่ยเฟื่องฟูมากทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีไอเดียแต่ไม่มีเงินนะครับรูปแบบที่ 6 ที่ทำกันมากก็เป็นรูปแบบที่เรียกว่า dropship dropship เนี่ยนะครับก็คือเป็นหน้าร้านเนี่ยหรือเป็นตัวแทนขายออนไลน์ให้กับผู้ผลิตถามว่าถ้าคุณมีหน้าหรือมีเพจของตัวเองอยู่มีเว็บไซต์ของตัวเองอยู่คุณสามารถเสนอตัวเนี่ยนะครับเป็นหน้าร้านในการขายสินค้าให้กับผู้ผลิตเนี่ยนะครับขายได้เสร็จเนี่ยผู้ผลิตก็จัดส่งในนามของเป็นตัวแทนเพราะนั้นคุณก็มีผลให้ทำให้คุณสามารถทำกำไรได้และรูปแบบที่ 7ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมทำกันมากคือหาหุ้นส่วนหรือหาผู้ร่วมทุนนะครับโดยอยู่ภายใต้แนวคิดว่าตัวเองเนี่ยมีแนวคิดในเรื่องการทำเงินอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมีแรงมีเวลาที่จะทำอะไรได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเอาโครงการนี้ไปเสนอหาผู้ร่วมทุนหาหุ้นส่วนเนี่ยนะครับให้เขาลงเงินเพราะนั้นคนอื่นลงเงินคุณลงแรงเนี่ยนะครับแล้วก็คุณก็จะคุณลงแต่แรงกับไอเดียเพราะนั้นก็แบ่งปันกันเป็นหุ้นส่วนปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ